A number of, the number of สองคำนี้ต่างกันยังไง ใครรู้บ้าง ทั้งสองคำนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือใช้บอกจำนวนทั้งคู่เลย และทั้งคู่เนี่ยก็ใช้กับนามนับได้ทั้งคู่เลยนะ แต่สังเกตดีๆค่ะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นละว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่ที่คำว่า a กับ the อ่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องความหมายกันค่ะ มาดูอันแรกนะคะ a number of เนี่ยจะหมายถึงจำนวนมากมายหลายๆ ไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจง ส่วนคำว่า the number of อันเนี้ยจะหมายถึงจำนวนของอะไร ดังนั้นน่ะมันจะมีความเจาะจงมากกว่า และในเมื่อความหมายแตกต่างนะคะ verb ที่ใช้ก็จะต้องต่างกันด้วยค่ะ ง่ายๆเลย a number of นะคะ ต้องใช้กับ verb ที่เป็นพหูพจน์นั่นเองค่ะ เพราะ a number of หมายถึงจำนวนหลาย ๆจำนวนเนาะ มันก็เลยมีความเป็นพหูพจน์ ส่วนคำว่า the number of อันนี้เนี่ยพูดถึงจำนวนที่เป็นจำนวนเจาะจงเนาะ ก็คือจะหมายถึงจำนวนของอะไร ดังนั้น verb ที่ใช้ก็ต้องเป็น verb เอกพจน์ค่ะ อ่ะ มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ อย่างประโยคแรกค่ะ เห็นไหม A number of people are unemployed. Are เพราะใช้ a number of หมายถึงคนหลาย ๆ คนเลยกำลังทำไมคะว่างงานนะ ก็คือไม่ได้รับการจ้างงาน กับอีกหนึ่งประโยคค่ะ A number of people work in a city อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นจำนวนหลาย ๆ คนก็คือมีคนหลาย ๆ คนเลยนะทำงานในเมือง แล้วมาดูประโยคตัวอย่างของ the number of กันบ้างค่ะ The number of accidents is increasing. บางคนบอกว่า อ้าว ก็ accident เติม s ทำไมใช้ is เพราะอย่างที่บอกค่ะ the number of เนี่ยถือว่าพูดถึงจำนวนของอะไร ซึ่งชี้เฉพาะเจาะจง มันมีความเป็นเอกพจน์ verb ที่ใช้ก็เลยต้องเป็นเอกพจน์คือ is อ่ะมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างประโยคค่ะ เห็นไหม The number of people increases in many big city อันเนี้ย increases verb เอกพจน์ก็ต้องเติม s เหมือนกันค่ะ ทริคจำง่ายๆเลยค่ะ a ใช้กับ are หรือเราจะจำว่าเป็น verb พหูพจน์ที่ไม่มี s นั่นเองค่ะ ส่วน the ใช้กับ is ใช้กับ verb เอกพจน์ที่มี s ถ้าใครเข้าใจแล้ว ลองทำสองข้อนี้ให้ครูเจี๊ยบหน่อยค่ะ ครูเจี๊ยบให้โจทย์และให้ choice ไว้นะคะ เลือก choice ที่ถูกต้องของแต่ละข้อ แล้วใส่ในช่องคอมเมนต์ให้ครูเจี๊ยบหน่อยค่ะ ครูเจี๊ยบจะมาดูซิใครเป็นคนเก่งของครูเจี๊ยบบ้าง